สวัสดีตอนเช้านะครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็สิพามาชมวิธีเลี้ยงมดแดงนะครับผมไว้กินเองนะครับ ที่บ้านสวนนะครับพามาชมว่ามีวิธีการเฮ็ดจั่งใดง่ายๆครับพี่น้องครับว่าถ้ามีต้นไม้ต้นม่วงนะครับพุ่นเบิ่งรังมดแดงผมพุ่นน่ะเห็นบ่แต่ว่าก็คือว่าตามต้นไม้มันก็สิมีเนาะแต่ว่ามันสิมีวิธีนะครับผมเพื่อให้ไข่มันให้ไข่มันใหญ่ไหมครับพี่น้องเพื่อเพื่อให้มันมีประสิทธิภาพขึ้นกว่าเก่านะครับเบิ่งว่าเบิ่งครับพุ่นน่ะนี่ครับก็ง่ายๆครับพี่น้องครับนี่ผมสิเอาน้ำนะครับนี่น้ำมาไว้ใส่ใต้ใต้ต้นม่วงไว้จั่งซี้ครับนี่เขาก็สิลงไปกินจั่งซี้ครับนี่นี่เนี่ยเขาก็สิลงไปกินคือเราเลี้ยงนะครับแต่ว่ามันสิมีสองอย่างอันนี้ผมเอาน้ำมาใส่ไว้ให้นะครับก็สิมีอีกอันหนึ่งถ้าพี่น้องมีนะครับอันนี้สิดีมากเลยครับนี่เนี่ยโอ้อากาศเย็นช่วงนี้อันนี้เป็นไขงัวครับพี่น้องครับไขงัวเป็นไขนะครับซึ่งเมื่อก่อนน่ะตอนที่ผมเอาแขวนไว้เขาลงมากินแบบอย่างหลายเลยครับนี่แขวนไว้งานี่ลงมากินแบบโอ้โหนี่นะครับสองอย่างนี่ไขงัวนะครับซึ่งต้นนี้ก็เลี้ยงไว้ไอ้ไข่ใหญ่แล้วครับมามานี่ไขงัวนะครับเด้อพี่น้องไขงัวนี่ไขงัวกับน้ำนี่สิได้ผลอย่างดีเลยครับเอาน้ำใส่ใต้ต้นม่วงไว้กับไขงัวจั่งซี้นะเขาก็สิลงมากินนะครับคือเป็นอาหารของเขาล่ะนี่ประมาณนี้เลยได้ผลแน่ๆครับผมมดแดงนี่หางมันดอกช่วงนี้บักม่วงก็กำลังออกหลายคนก็มีต้นบักม่วงก็น่าจะใช้ได้นะครับเออพุ่นหังหนึ่งครับพี่น้องครับโอ้เห็นปะนั่นล่ะเอออย่างใหญ่เลยนี่ครับเป็นสูตรง่ายๆนะครับผมผมจะเอาไข่งัวกับน้ำละครับใส่ไปนี่ไข่วัวมันก็ไต่ลงมากินของมันเองนะครับเนี่ยครับวิธีบ้านๆนะครับผมอ่ะคลิปนี้สั้นนะพี่น้องนี่ครับเพื่อเป็นแนวทางใครอยากเลี้ยงมดแดงนะครับนะผมไม่ได้เลี้ยงขายครับผมเลี้ยงไว้กินครับผมครับคลิปนี้สั้นครับผม